อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ผีมีโอกาสไร้คู่แข่ง แมนยูทางสะดวกพี่เสือส่อถอดใจไม่เดินหน้าล่าแฮร์รี่เคน สื่อดังผู้ดีตีข่าวบาเยิร์นมิวนิกอาจไม่ลงสนามเพื่อแย่งชิงแฮร์รี่เคนหัวหอกสเปอร์ไปร่วมทัพแล้ว ส่งผลให้ปีศาจแดงมีโอกาสเจรจากับไก่เดือยทองแบบไร้คู่แข่ง แมนยูอาจไร้คู่แข่งในการแย่งแฮร์รี่เคนเนื่องจากบาเยิร์นมิวนิกไม่เต็มใจแข่งขันด้วยแล้วตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ กองหน้าวัย 25 มีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นตั้งแต่หน้าร้อนที่ผ่านมา แม้ทางบอร์ดบริหารหรือคนใหญ่คนโตจากสโมสรจะออกมาปฏิเสธ แต่บรรดาสื่ออังกฤษรายงานว่ายอดทีมแห่งเยอรมันยังคงสนใจในตัวหัวหอกของท็อตแนมฮอตสเปอร์ นอกจากนั้นแมนยูไนเต็ดเป็นอีกทีมที่ถูกโยงหาเคน โดยสื่อเมืองผู้ดีมั่นใจว่าปีศาจแดง วางตัวหัวหอกไว้ 29 เป็นหนึ่งในทางเลือกเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ ล่าสุดไซมอนบอลล็อกหัวหน้าข่าวฟุตบอลซันเดย์มิเรอร์รายงานว่าแมนยูไนเต็ดมีโอกาสไร้คู่แข่งแย่งตัวแฮร์รี่เคน เนื่องจากตอนนี้บาเยิร์นไม่พร้อมลงสนาม กรณีดังกล่าวมาจากการที่บาเยิร์นมองหากองหน้ารายอื่น นอกจากนั้นบอร์ดบริหารต้องรอประเมินสถานการณ์ร่วมกับโทมัส ทูเคิลถึงเรื่องราวและแผนการหลังจบซีซั่นนี้ ทำให้ปีศาจแดงมีโอกาสเจรจากับไก่เดือยทองโดยไร้คู่แข่ง กระนั้นมีรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าสเปอร์ อาจไม่ขายนักเตะและพร้อมรั้งเคนให้อยู่กับทีมแม้สัญญาเข้าสู่ปีสุดท้ายก็ตาม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะติดตามผลงานของกาบี้เบกาต่อไป หลังจากนั้นค่อยตัดสินใจว่าจะเข้าหาหรือไม่ในช่วงจบฤดูกาลนี้ กองกลางชาวสเปนวัย 20 เป็นที่สนใจของหลายสโมสร หนึ่งในนั้นคือแมนยูไนเต็ดที่ส่งแมวมองไปติดตามผลงานอย่างต่อเนื่อง โดยนักเตะก้าวมาเป็นแกนหลักของเซลตาบิโกแบบเต็มตัว ฤดูกาลนี้เบกาลงสนามให้กับเซลตาบิโกไปทั้งหมด 29 นัดจากทุกรายการ โดยผลงานในศึกลาลิก้ายอดเยี่ยมมาก หลังจากทำไป 9 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ ส่งผลให้ฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าผีแดงได้ส่งทีมงานแมวมองติดตามผลงานดาวเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดไปจนจบฤดูกาลนี้ ซึ่งหลังจากนั้นบอร์ดบริหารจะตัดสินใจขั้นต่อไป ซึ่งรายดังกล่าวเชื่อว่าแมนยูพร้อมมองหากองกลางรายใหม่ ซึ่งมีชื่อของเบก้าเป็นหนึ่งในคนที่เอริกเทนฮากต้องการ แต่ทางกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ต้องนำไปประเมินร่วมกับทางเลือกอื่นๆหลายราย เช่นเดียวกับมาเซลซาบิเซอร์ที่ถูกดึงมาด้วยสัญญายืมตัว แต่ผีแดงพร้อมพิจารณาคว้าตัวแบบถาวร นอกจากนี้มีอีกหลายคนที่อยู่ในข่ายพิจารณาของปีศาจแดงด้วย เอริกเทนฮากออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นพร้อมกับพูดถึงบทบาทใหม่ของบรูโน่ เฟร์นันด์หลังจากที่เจ้าตัวสามารถคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมที่แมนยูไนเต็ดเอาชนะเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสถูกส่งลงสนามในตำแหน่งกองกลางตัวโฮบอลในระบบ 4-2-3-1 แทนที่การขาดหายไปของคาเซมิโร่ที่ติดโทษแบนและคริสเตียนเอริกเซนที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาและก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมจนพาทีมเก็บชัยชนะเหนือผู้มาเยือนได้สำเร็จ เทนฮากได้พูดถึงการปรับบทบาทของบรูโน่ซึ่งเจ้าตัวถือเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นได้อย่างหลากหลายในแนวรุกและลงสนามให้ทีมอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้โดยระบุว่า เมื่อผู้เล่นตัวหลักขาดหายไปคุณก็ต้องหาทางออกให้ได้ในฐานะผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชซึ่งมาดูแล้วถ้าคาเซมิโร่และเอริกเซนพร้อมลงสนามก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องดึงเขามาเล่นในตำแหน่งนั้น แต่เมื่อไม่มีผู้เล่นทั้งสองคนคุณต้องหาทางที่จะสร้างเกมจากแดนหลังขึ้นมาและเล่นเกมรุกต่อไปได้ซึ่งเราได้ไอเดียในการจับบรูโน่เอามาลงเล่นลึกกว่าเดิมและเขาก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมผมคิดว่าเขาเล่นได้อย่างไม่มีที่ติเลยทีเดียว